การแสวงหาประโยชน์และการล่วงละเมิดทางเพศ เป็นปัญหาร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อคนทุกวัย ทุกรสนิยมทางเพศ และทุกอัตลักษณ์ทางเพศ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกสถานการณ์ รวมถึงโรงเรียน ทีมกีฬา และองค์กรอื่นๆ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรเมื่อพูดถึงการมีปฏิสัมพันธ์ทางเพศ ซึ่งการยินยอมเป็นกุญแจสำคัญ หมายความว่าต่างฝ่ายได้ยินยอมให้มีกิจกรรมทางเพศเกิดขึ้น หากมีคนใดคนหนึ่งปฏิเสธหรือดูไม่สบายใจ สิ่งสำคัญคือต้องหยุดทันทีและเคารพขอบเขตของเขา เราทุกคนมีหน้าที่ป้องกันการแสวงหาประโยชน์ทางเพศและการล่วงละเมิดทางเพศ และตอบโต้อย่างมีประสิทธิภาพหากมันเกิดขึ้น มาใช้เสียงและพลังของเรา เพื่อสร้างโลกที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน